ไอ้ว่า ไลฟ์แพ็ก มันคือไลฟ์สไตล์ครับ เพราะว่า ไลฟ์แพ็ก มันทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้ไลฟ์สไตล์ได้ง่ายขึ้น คือถ้าขาดไลฟ์แพ็ก ไอรู้สึกว่าบางทีเราไปเจออะไรหลาย ๆ อย่างมลพิษทุกอย่างเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ไลฟ์สไตล์เราอาจจะไม่ดีตามที่เราต้องการครับไปเที่ยวที่ไหนถ้าเราได้ทานไลฟ์แพ็กมันก็รู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นครับผมคุณภาพชีวิตไลฟ์สไตล์ก็ดีขึ้น สวัสดีครับ ชื่อนิรันดร์เสรีสันติวงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อไอนะครับ ปัจจุบันนะครับเป็นเจ้าของธุรกิจร้านแว่นนะครับ แล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ด้วยครับ ปกติของไอซ์อะครับก็ต้องออกไปทำงานข้างนอกนะครับ บางทีไลฟ์สไตล์ของเราทำงานเยอะขึ้นนอนดึกอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตอนนั้นอะปัญหาสุขภาพเริ่มเข้ามา อาจจะมีการอ่อนเพลียระหว่างวันป่วยง่ายขึ้น ถ้าเราไม่ได้ดูแลตัวเอง ที่ได้รู้จักบริษัทนูสกินเพราะว่าหนึ่งคือพี่สาวครับได้เชิญชวนนะครับไปงาน exhibition ในเรื่องของการตรวจสุขภาพ ตอนนั้นก็เข้าไปก็รู้สึกว่าบริษัทนี้มีการตรวจทุกอย่างมันเป็นเทคโนโลยีแล้วก็เลยได้ศึกษาข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญนะแล้วรู้สึกว่า Product ที่นี่น่าสนใจในเรื่องของสุขภาพและความงามครับผม ผลิตภัณฑ์ที่ชอบนะครับของบริษัทนูสกินก็คือ ไลฟ์แพ็ก ครับ ไลฟ์แพ็ก คืออะไรนี่ครับก็คือไลฟ์แพ็กมันคือเป็นวิตามินรวมครับตัวนี้มันวิตามินมากกว่า 30 ชนิดนะครับเป็นผักผลไม้รวมที่อยู่ในนี้หมดเลย แล้วก็ทานแค่ 3 เม็ดหลังอาหารเช้ากับเย็นทำให้ทุกคนนะครับได้วิตามินครบถ้วนในแต่ละวันที่เราต้องได้ใช้ ไลฟ์แพ็กมันเป็นอะไรที่ง่าย ปกติครับเป็นคนกินผักผลไม้อยู่แล้ว แต่บางครั้งคือเราอาจจะกินได้ไม่เพียงพอ ความสะอาดความปลอดภัยก็น้อย แต่พอได้ทานไลฟ์แพ็กหนึ่งคือได้วิตามินครบถ้วน ปกติแล้วถ้าเราต้องกินวิตามินต้องกินหลาย ๆ อย่าง ถูกต้องไหมครับ แต่ด้วยความว่าไลฟ์แพ็กมันครบหมดเลย มันง่ายสำหรับเราก็มาได้วิตามินที่เราต้องการในแต่ละวัน ก่อนทานก็คืออาจจะมีอาการอ่อนเพลียระหว่างวัน บางทีพอเจออากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับก็จะเริ่มมีแบบค่อยสบายเนื้อสบายตัวครับแต่พอได้ทานไลฟ์แพ็กไปแล้วเนี่ยอย่างแรกตื่นมารู้สึกสดชื่นขึ้น มีพลังงานระหว่างวัน ก็ถ้าคนที่ได้เจอกับไอซ์อย่างแรกเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราดูสดชื่นขึ้น หน้าตาดีขึ้น ดูผิวพรรณดีขึ้น แล้วก็เขารู้สึกว่าเราทำไมรู้สึกทำงานได้ทั้งวันแบบเจอทีไรก็รู้สึกว่าเรามี energy ได้คุยแล้วรู้สึกดูร่าเริงตลอดวัน ตอนนี้ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะครับออกไปทำงานข้างนอก เจอมลพิษภูมิคุ้มกันหลาย ๆ อย่าง ต้องบอกว่าต้องดูแลตัวเองมากขึ้น ตัวไลฟ์แพ็กก็จะเป็นตัวหนึ่งทำให้ทุกคนครับสุขภาพแข็งแรง Quality Life ก็ดีขึ้นไลฟ์สไตล์ของทุกคนก็สามารถทำงานได้ดีมากขึ้น มันก็จะทำให้รู้สึกว่าชีวิตของเราทำงานง่ายขึ้นไลฟ์แพ็กก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้ทุกคนครับสุขภาพแข็งแรงมากขึ้นครับ ไลฟ์แพ็กคือไลฟ์สไตล์